เล่น 7K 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 Rebirth เร้าใจ เล่น 7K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 Rebirth เร้าใจ
โอ๊ย อะไรเนี่ย 7K 7K อะไร
เอ้า ไม่รู้เหรอ ไปอยู่ไหนมา Seven Knights Rebirth เขาครบรอบครึ่งปีแล้วนะ
Seven Knights Rebirth เขาครบรอบครึ่งปีแล้วนะ
มาเล่นกันเถอะ
และตอนนี้ก็พบกับกิจกรรมแจกของรางวัลจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นตั๋วครบรอบครึ่งปี กล่องเลือกเครื่องประดับตำนาน4ดาว กล่องเลือกอาวุธและเครื่องประดับอดีต4จักรพรรดิตั๋วเรียกสัตว์เลี้ยง และพิเศษสุดๆ กับของรางวัลเช็คชื่อใบเลือก Seven Knights รับจุกๆถึง7ใบไปเลย เข้าเกมพร้อมทำกิจกรรมรับของรางวัลได้แล้วตอนนี้
มาฉลองกันเถอะ Seven Knights Seven Knights เฮ้ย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 พอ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 เดี๋ยวเค็มเดี๋ยวเค็ม ใส่อะไรนักหนาเนี่ยเดี๋ยวก็เค็มไตวายตายเฮ้ยพอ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 แล้วพอ พอ พอ พอแล้ว
แนนแนนอาจจะยังนะ เธอโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวา จึงมากคุณแม่ ปังปุริเย่ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ คิดถึงจุงเบย
นี่แป๊บนึงเดี๋ยวข้ามถนนแป๊บนึงเดี๋ยวข้ามถนนแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยระวังนะแกรถเยอะนะ
แต่ฉันก็ต่อยขาเดียวไป รอเล่น
เอาโทษค่ะ แท่งนี้ขอยืมน้ำขิงตอนสอบวิชาคณิตสองแท่งนี้เก็บมาจากตอนทำเวรห้อง อันนี้ เอามาจากสหกรณ์ แล้วก็ อันนี้ได้มาจากกระเป๋าดินสอของห้องสี่ที่ทำหล่นไว้ก็เลยได้มาใช้เยอะมากนี่
ถ้าเป็นผัดกะเพราเธอจะกินกับอะไร
ถ้าเป็นข้าวผัดกะเพราเนี่ยจะต้องกินกับน้ำปลาพริกดีเยี่ยมอร่อยมากเลยค่ะ
อาหารที่ดีต่อไตของคุณ
ก็ต้องน้ำปลาพริกเหมือนเดิมค่ะ
เมนูเครื่องดื่มระหว่างชาหรือกาแฟ
เอาเป็นน้ำปลาอัดลมซ่าละกันขอเลือกเพื่อสุขภาพ
แกปิดบทพระจันทร์ได้ไหม
มันปิดไม่ได้
แล้วถ้าฉันเป็นอะไรขึ้นมาล่ะ
ก็ดีแล้วไงฉันจะได้ปิด
มันด่วนมากๆเลยล่ะ
สู้ๆ
ปิดเถอะ
ไม่
ทำไร ฮัลโหลอยู่ไหม ทำไร ทำไร เฮ้ย
ไม่คนเราจะมีประกันม้าไปทำไมเรามีม้ากันทุกคนเหรอ อะไรนะประกันม้า เออก็ใหญ่นะ
อ๋อเออ
ไม่มัน
ไม่ต้องมีก็ได้
คนบ้าเลยซื้อประกันม้า คนเรามีม้ากันทุกคนเหรอ
ไม่ต้องมีเออ
ไม่แกเลี้ยงหมากับแมวใช่ไหม เออนั่นแหละแล้วทำไมคนเรามันต้องมีประกันม้าคือจะขายประกันม้ากับฉัน
คนใหม่ ขอแบบล้ำ
นี่เลย Nestle Extreme โคน gen ใหม่ ล้ำสุดในยุคนี้
แกดูสิ Nestle Extreme โคนใหม่โห น่ากินมากเลยอะเนี่ยแกอยากลองอะ
อะไรแก เห็นของใหม่ก็อยากลองไปหมดเลยนะ แต่วันเนี้ยแกต้องอยู่เป็นเพื่อนฉันทั้งวันเลย
ฉันไม่ยอม ฉันจะเอาโคนใหม่ บอกเลยว่าฉันจะเอาโคนใหม่ <laughs> นี่น่ะเหรอโคนใหม่ลองสิโอ้ Nestle Extreme โคน gen ใหม่ แกดู Extreme รสสตรอเบอรี่ซันเดย์โคนสิ บอกเลยแก แกดูอัลมอนด์นะ โหให้มาแบบท่วมๆอ่ะ ชิ้นอัลมอนด์กรุบกรอบ ไอติมก็เนื้อเนียนมาก ตัดกับซอสสตรอเบอรี่ชุ่มฉ่ำโคนสีชมพูหวานแหววกรอบกรอบ อันนี้ต้องพูดจริงๆ แก นี่ไม่คิดเลยว่าซอสสตรอเบอรี่เขาจะให้มายันกลางโคน ซอสสตรอเบอรี่ว้าวมากจนจะบ้า แล้วบอกเลยฟินสุดโคนไปเลยจ้า ด้วยช็อกโกแลตนักเก็ตปลายโคน แล้วเขายังมีอีกโคนหนึ่งด้วยนะคะ กับรส double choc บราวนี่ที่มาพร้อมกับชิ้นบราวนี่นุ่มหนึบท็อปปิ้งด้วยซอสช็อกโกแลตกรุบกรอบกลางโคนมีไอศครีมช็อกโกแลตเข้มข้นโคน dark choc เข้มมีซอสช็อกโกแลตชุ่มฉ่ำข้างในไอติมปิดท้ายด้วยโคนช็อกโกแลตนักเก็ตเข้มข้นอร่อยถึงปลายโคนเหมือนกันจ้า ฉันบอกเลยโคนใหม่รอบนี้ของเนสเล่เนี่ยเขาปังจริงแก แบบลืมคนเก่าเลยอ่ะ
เฮ้ย อะไรจะไปไหนอีก
ก็จะไปซื้อโคน gen ใหม่ก่อนไงเลยจ้าเอามาตุนเพราะว่าตอนนี้เขามีโปรซื้อคู่ถูกกว่า 2 ชิ้น 40 บาทจากราคาปกติ 50 บาท เสร็จตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคม ถึงวันที่ 23 สิงหาคม 2568 นี้เท่านั้น แบบนี้ต้อง Nestle Extreme เท่านั้น นี่แกเมื่อวานที่จำได้ไหมครูนงเยาว์นะ มาสายแล้วที่พวกเรานะ มาสายแค่2 นาที แกนี่หักคะแนนไป80 คะแนนโอ๊ยจะได้เรียนต่อไหมเนี่ย
จริง เออจริง การบ้านทำช้าหน่อยไม่ได้นะ เร่งตลอดเลยค่ะ
เออก็นั่นน่ะสิ อะไรอ่ะ ขอกินมั้งสิ อร่อยอ่ะนี่ยังไม่จบแค่นั้นนะ
เมากัน
จริงสิเธอ
จริง
นี่แกเห็นของที่ครูนงเยาว์แกทำมาหายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วปะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้เอาวางไว้หลังห้อง ลืมเองมาสอนเราเนี่ยไม่ลืมทุกอย่างเลยเหรอโอ้ยตายมันโทษนักเรียนว่านักเรียนขโมยกลับบ้าน
ใช่
เออ ครู อ่ะ ไม่เล่าต่อเหรอจ๊ะ เล่าต่อสิ แหมวันนี้นะ เมาส์กันจะให้แฟดเลยนะฉันยืนฟังมาตั้งแต่ต้นละ
ครูคะเอาตะวันไก่วิงซีดไปไหมคะ นี่อร่อยนะคะ รสใหม่เลยนะคะครูเคยลองยังคะ
เอามา ตะวันรสใหม่ ไก่วิงซีดแซ่บเกิน ฉันคงไม่แปลงร่างเป็นไก่วิงซีดหรอกมั้ง
อยากจะฝากบอกท่านผอนะงานเยอะเหมือนกับตะวันซองนี้เลย ไม่อยากจะพูดหรอก พูดไปก็ถือว่าองค์สองไพรเบี้ย
ไปเย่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  ฮะไปไหนกันเนี่ยพวกเธอสามคนเนี่ยอย่าเพิ่งมีเรื่องจะเมาต่อ ตามมา เอ้
ยเอ้ยออกมา ใครอะใครแอบอยู่ออกมา ออกมานะอย่าโกงดิอย่าโกงออกมาเลยนะ
ตอนเจอกบเขียดลิงซินเนสเทียนะคะ ให้ออกเปิดตาจะได้เปิดใจแล้วก็จะได้เล่นกันอย่างมีความสุขนะคะ แต่ว่าถ้าเล่น ROV วันนี้ผู้เล่นใหม่นะคะ พร้อมลุ้นรับเลยค่ะ นี่ฮีโร่ใหม่สูงสุดถึง 50 ตัวและสำหรับผู้เล่นเก่าไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะว่ายังมีกิจกรรมให้ร่วมเล่นอีกมากมายรับไอเทมต่างๆ หลากหลายสุดๆเลย เข้าเกมเลย ROV
นี่เธอใช้ iPhone รุ่นอะไรอยู่อะ
ถ้าฉันน่ะเหรอ ฉันใช้ iPhone 16 สีชมพู แต่ปีนี้ฉันก็ว่าน่าจะเปลี่ยนไป 17 เหมือนกัน
แล้วแกอะ
ฉันใช้ Android แต่ว่าฉันใช้เป็น Samsung พับได้นะ
เก๋นะ
ฉันใช้ iPhone 11
โอ้ ยก็ว่าอยู่เหม็นสาบอะไรว่าเหม็นสาบ iPhone 11แหวะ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 เหม็น Lightning เหม็น iPhone 11โอ้ยอยู่ออกมาตั้งนานกี่รุ่นกี่รุ่นแล้วยังใช้ไม่อยู่อีกเหรอ
แต่มันก็ยังใช้ได้นี่
ตายแล้ว โอ้โห ยังใช้อยู่อีกเหรอ
บนแล้วอยู่บนแล้ว
เขาปั๊มเลยเนี่ยฉันอยู่แล้วมันแทงอยู่ บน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 
มาแล้ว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 ถอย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 
โอ้ยแผลเหรอเลยเนี่ย อ้าวหมดแล้วเหรออิงอิงแกกินคนเดียวหมดเลยเหรอแกะซองใหม่เองเนี่ย
อะไร
ฉันหยิบไปแค่สองครั้งเองนะแนน กลางลงไปกลางลงไปแหมแกนั่นแหละเทใส่ปากทีนี้ก็บอกหมดอยู่แล้วใครจะไปกล้ากินต่อ
นี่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  ไม่ต้องเถียงกันจ้า เพราะว่าฉันมีอีกเพียบเลยเนี่ย
เนี่ยฉันมีตั้งหลายถุงจะกินเท่าไหร่ก็หยิบเอาได้เลยจ้า
เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะการมีเลระหว่างเล่นเกมกับเพื่อน เล่นไปกินไปกับเพื่อนนี่เพลินๆใจ joy หัวไม่ร้อน ช่วยให้ mood ช่วยให้ joy ได้มากกว่าเดิมทุก moment บอกเลยว่าเลนี่คือตัวเลือกขนมที่ทำให้ทุกการรวมตัว joy เพิ่มขึ้นได้อีก เอาไปแบ่งกันเลยจ้า
งองูเหรอ
ผิดค่ะขอไข่ค่ะ
ขอไข่เหรอ
ผิดค่ะข้อนี้ต้องตอบทั้งกอไก่และคอควายค่ะ
งั้นกอไก่กับขอไข่
ผิดอีกแล้วค่ะ ข้อนี้ต้องตอบกอไก่ขอไข่และคอควายตอบ 3 ข้อพร้อมกันค่ะ
งั้นกอไก่ขอไข่คอควายงองู
ไม่ใช่นะคะ ข้อนี้ตอบพอสำเภาค่ะ
เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่หรือเปล่า
นี่ว่าเพื่อนไม่ได้สนใจเรา
เบื่อสังคมในโรงเรียน
ฉันทำอะไรผิดหรอ
บางครั้งเราก็คงเป็นแค่คนปลายแถว
ได้แค่ตาม เพื่อนกันจริงหรือเปล่าเนี่ย
เพื่อนที่ไม่ได้มีเพื่อนมาสนใจ
อีกไม่นานคงโดนไล่ออกแท้สมัยมัธยม
หรอกสังคมสมัยนี้ไว้ใจกันไม่ได้จริง